เราไปติดตามการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบปัญหาไฟป่ากันค่ะที่จังหวัดพะเยาค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่เกิดไฟไหม้และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าบ่อสิบสองด้านมทสามสี่ได้แจ้งการซ้อมยิงปืนใหญ่ไม่ใช่สาเหตุเกิดไฟป่า นายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายอำเภอเมืองพะเยาผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยาพร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ป่านันทนาการบ่อสิบสองอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาตรวจสอบพื้นที่เกิดไฟไหม้และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟลุกไหม้เข้าพื้นที่บริเวณป่านันทนาการบ่อสิบสองโดยเจ้าหน้าที่ได้มีการเข้าดับไฟและทำแนวกันไฟไว้เพื่อไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างและสามารถควบคุมไฟได้เบื้องต้นมีพื้นที่ป่านันทนาการบ่อสิบสองได้รับความเสียหายประมาณห้าไร่ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เน้นย้ำผู้เกี่ยวข้องเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการเผาในพื้นที่พร้อมทั้งให้ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นสื่อสารสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
ด้านมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่ชี้แจงว่าการเกิดไฟป่าลุกลามบริเวณใกล้เคียงจุดที่ฝึกซ้อมยิงปืนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติการฝึกซ้อมยิงระเบิดของกระสุนปืนใหญ่ดังกล่าวโดยกระสุนปืนใหญ่ไม่ทำให้เกิดไฟป่าได้และหลังจากเกิดเหตุไฟป่าดังกล่าวนะคะทางมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่ได้จัดกำลังพลเข้าสนับสนุนเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมไฟป่าบ่อสิบสองและทางด้านทิศเหนือเขตติดต่อกับอุทยานแห่งชาติแม่ปืมจนสามารถควบคุมไฟป่าไว้ได้ค่ะ นี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูความสวยงามที่จังหวัดน่านค่ะดอกชมพูภูคาดอกไม้หายากที่มีแห่งเดียวในโลกอยู่ที่จังหวัดน่านเริ่มทยอยออกดอกเบ่งบานชูช่อสวยงามอวดโฉมให้ชมได้แล้วค่ะ นายรณกฤษจักเงินหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยภูคาเปิดเผยว่าดอกชมพูภูคาเป็นพันไม้หายากและใกล้สูญพันธุ์ที่พบได้เพียงแห่งเดียวในโลกที่จังหวัดน่านทุกๆปีค่ะต้นชมพูภูคาที่ดอยภูคาจังหวัดน่านจะออกดอกบานระหว่างในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงมีนาคมซึ่งภาพดอกชมพูภูคาบานนั้นหาชมได้ยากมากโดยดอกชมพูภูคาจะออกดอกเป็นช่อตามปลายกิ่ง ตัวดอกค่ะมีสีชมพูเมื่อดอกบานนะคะก็จะชิดกันแน่นทำให้ดูเป็นพุ่มสวยงามดอกสีชมพูสวยสดใสบานสะพรั่งเต็มต้นสร้างทัศนียภาพอันงดงามท่ามกลางบรรยากาศของขุนเขา
นักท่องเที่ยวที่ต้องการมาสัมผัสความงามของดอกไม้หายากนี้สามารถเดินทางมาเที่ยวชมได้ สาม จุด คือที่บริเวณทำการอุทยานแห่งชาติดอยภูคา จุดนี้จะมีต้นชมพูภูคาที่ใหญ่และมีช่อสวยงาม และเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ซึ่งจุดนี้จะมีต้นชมพูภูคาจำนวนมาก โดยจุดนี้นักท่องเที่ยวต้องเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและเวลา เนื่องจากเส้นทางเดินทางระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร และอีกจุดอยู่ระหว่างเส้นทางอำเภอปัวไปอำเภอบ่อเกลือ บริเวณศาลเจ้าหลวงภูคา ตรงจุดนี้เป็นจุดแรกที่มีการค้นพบต้นชมพูภูคา โดยปีนี้ดอกชมพูภูคาเริ่มบานตั้งแต่เดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์ คาดว่าจะสามารถชมความสวยงามไปจนถึงกลางเดือนมีนาคม ก่อนที่ดอกจะร่วงโรยไปตามธรรมชาติค่ะ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะห่วงประชาชนหลังพบคุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ส่งผลกระทบต่อสุขภาพติดต่อกันหลายวัน งดกิจกรรมกลางแจ้งนะคะพร้อมเตรียมห้องปลอดฝุ่นไว้รับรองผู้ได้รับผลกระทบค่ะ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดแพร่ซึ่งขณะนี้ค่ะอยู่ในระดับรุนแรงโดยปัจจุบันจังหวัดแพร่มีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงที่สุดในประเทศจากข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบจุดความร้อนแล้ว เก้าร้อยแปดสิบสอง จุดส่วนใหญ่อยู่ในป่าสงวนและป่าอนุรักษ์โดยอำเภอที่พบจุดความร้อนมากที่สุดคืออำเภอสองจำนวน สองร้อยแปดสิบสี่ จุดนอกจากนี้ค่ะค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในจังหวัดแพร่เกินมาตรฐานมาแล้ว สามสิบเจ็ด วันและในช่วง สี่ วันล่าสุดอยู่ในระดับส่งผลกระทบต่อสุขภาพหรือสีแดงเพื่อควบคุมสถานการณ์นะคะทางจังหวัดแพร่ก็ได้มีการกำหนดมาตรการเข้มงวดได้แก่การลาดตระเวนเฝ้าระวังในพื้นที่ป่าไม้และพื้นที่เกษตรการบังคับใช้กฎหมายโดยตำรวจดำเนินคดีกับผู้ลักลอบเผาป่าการดูแลสุขภาพประชาชนสำนักงานสาธารณสุขและองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จัดตั้งห้องปลอดฝุ่นสำหรับกลุ่มเสี่ยงค่ะ
สำหรับมาตรการดูแลสุขภาพประชาชนจังหวัดแพร่ได้จัดตั้งห้องปลอดฝุ่นในสถานบริการสาธารณสุขจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่ง และในศูนย์เด็กเล็ก ยี่สิบสอง แห่ง พร้อมแนะแนวทางดูแล พร้อมแนะแนวทางในเรื่องของการดูแลสุขภาพประชาชนนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้ง หรือออกกำลังกายกลางแจ้ง ให้ใช้หน้ากากอนามัยที่มีมาตรฐาน ผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียง สามารถเข้ารับบริการที่คลินิกมลพิษในโรงพยาบาลทุกอำเภอ ซึ่งมีช่องทางพิเศษในการดูแลรักษาอีกด้วยค่ะ